ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุผู้สุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิธีการปลูกผักขะแยงครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง วิธีการปลูกผักขะแยงเนาะ เป็นการร่วมแรง ร่วมใจกันครับพี่น้อง
สายพันธุ์
ก็มาเฮ็ดซอยกันเนาะ
บ้านเราเองบ่
เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้องว่าวิธีการ ปลูกผักขะแยงเพิ่นเฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง เป็น ขะแยงนาเฮาเนาะ เป็นการ ลงแขกดำนาผักขะแยงครับพี่น้อง เพื่อเป็นการสามัคคีกันในชุมชน ของเพิ่นเนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมีโอกาส มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งพี่เบิ่งน้อง ดำนาผักขะแยงครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับผม ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ วิธีการดำผักขะแยงเป็นผักขะแยง พื้นบ้านเฮาครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็มีวิธีการ เอามาดำ ให้มันเป็นแปลงผักขะแยงโดยตรงครับพี่น้อง ตอนนี้เนาะเพิ่นก็เอามาดำให้เป็นแปลงเลยแปลงใหญ่ครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
อำเภอใกล้เสร็จแล้วครับ
เพิ่นเป็นการลงแขกดำนาผักขะแยงครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะ ระยะห่างของการดำของเพิ่นเนาะเฮาก็ห่างประมาณนี้ครับพี่น้อง ห่างประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็ดำใส่ต้นเดียว เพื่อจะแตกกอออก เป็นพื้นที่ ของ แปลงผักขะแยงครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานไปเรื่อยๆครับพี่น้องวิธีการ เฮ็ดแปลงผักขะแยงเนาะเพื่อเฮาจะได้ศึกษาหาความรู้ เพื่อเฮาจะได้ไปเฮ็ด ปลูก แปลงผักขะแยงขายครับพี่น้อง ก็เบิ่งตัวอย่างของบ่าวเชียงคานก็ได้เด้อพี่น้องวิธีการเฮ็ดแปลงผักขะแยงครับพี่น้อง เราก็สามารถเฮ็ด เป็นแปลงผักขะแยงขาย ในชุมชนเฮาก็ได้ครับพี่น้อง เป็นขะแยงนาเฮาบ่
เอาให้แล้วนะ มาหนูคุณยายค่ะ จักแล้ว
อืม
นี่เด้ นาผู้ใดอ่ะ ไปนั่งแล้ว แม่
อยู่ข้างๆหนูสองคนอยู่ไปเบิ่งอะไรน่ะ
ได้ละเกิบ
เอาห่างๆ เลย เอาไปอีกด้วยค่ะ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่างๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเบิ่งวิธีการดำนาผักขะแยงครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ ว่าวิธีดำของเพิ่นดำแบบใดเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังดำ เป็นระบบการลงแขกดำนาผักขะแยงครับพี่น้อง เป็นการสมัครสมานสามัคคีกันเนาะ ร่วมแรงร่วมใจซอยกันครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าวิธีการเฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะ เฮาก็เบิ่งด้วยกันครับผม
เอาเชือกก่อน เอามาใส่ให้เต็มเด้อ จับ
<laughs> ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปวิธีการปลูกผักขะแยงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ เป็นการเกษตรครับพี่น้อง
นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว
เฮ็ดแปลงผักขะแยงบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อจะได้มีความรู้ นี่ก็เป็นกะต่าผักขะแยงครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่มีหยังครับ มื้อนี้มีแต่คำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม ก็สวัสดีครับ